สวัสดีครับ ความแตกต่างของเงื่อนสานแห แต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสานให้ดูจริงนะครับ อันนี้คือแหจริงนะครับที่เรากำลังสานอยู่ ตาแหแปดเซนนะครับ ความแตกต่างของเงื่อนแต่ละประเภทนะครับ แต่ละแบบมีอะไรบ้างนะครับ มีก้นหอยหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้นนะครับ ตามผู้เฒ่าผู้แก่ ได้ถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆนะครับ บางอย่างมันจะเหมาะสมกับแหบางประเภทชนิดด้ายนะครับ ต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับ อย่างวันนี้ผมจะมาแนะนำแหด้าย พี อี นะครับ นี่คือด้าย พี อี ร้อยปอนด์ นำเป็น พี อี สาย พี อี สำหรับตกปลานะครับ นำมาสานเป็นแหนะครับ นำมาสานเป็นแหนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ความทนทานสูงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อราคาของด้ายเช่นกันนะครับ อันนี้คือ พี อี ร้อยปอนด์เป็นสายถักสี่นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้สีผสมละ ก็มีทั้งสีน้ำเงินสีเขียว ข้อดีของ พี อี อย่างหนึ่งคือมันทำให้สีหลากหลาย สีของแหหลากหลายนะครับ แล้วก็เกิดความสวยงามนะครับ เกิดความแตกต่างนะครับ ย้อนกลับมาเงื่อนที่ใช้ในสายในการสาน พี อี มีอะไรบ้างนะครับ อย่างนี้ ตัวนี้ที่ผมสานมาแล้วเบื้องต้นเนี่ยคือเป็นก้นหอยสองชั้นนะครับ เกี่ยวก้อยแล้วก็ทำเป็นเกี่ยวก้อยสองรอบนะครับ แล้วก็ลูดมา ทีนี้ผมจะมาสานแบบอื่นๆให้ดูบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ทีนี้เราคำนึงถึงความมั่นคงของเงื่อนด้วยนะครับ สำหรับสาน พี อี เอามาเริ่มต้นที่อย่างละห้านะครับ อันนี้ก็คือก้นหอยหนึ่งรอบนะครับ ก้นหอยหนึ่งรอบ นี่นี่คือก้นหอยหนึ่งรอบนะครับ ก้นหอยหนึ่งรอบ นี่คือหนึ่งรอบครับ จะได้ตาเงื่อนที่เล็กมากนะครับ แต่มีโอกาสรูดนะครับ ก้นหอยหนึ่งรอบสำหรับ พี อี สาย พี อี นี่ เพราะสาย พี อี นี่มีความลื่นสูงนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับก้นหอยหนึ่งรอบกินหรือเกี่ยวก้อยหนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ย มันไม่เหมาะกับ พี อี เท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมลองดูนะครับ จากประสบการณ์ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เราไม่นิยม นี้การแก้ไขทำไงได้บ้างครับ แก้ไขก็คือเกี่ยวก้อยมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ หักคอไก่ได้นะครับ หักคอไก่หรือจะทำเป็นก้นหอยซ้ำก็ได้นะครับ โดยการไขว้สายนะครับ ไขว้สาย แล้วก็ สอดกลางเข้ามาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ได้ อันนี้คือการแก้ไขนะครับ ในกรณีที่เราหลงลืม เราก็แก้ได้ แต่ไม่เป็นที่นิยมนะครับ เกี่ยวก้อยแล้วก็มาหักคอไก่ หรือว่ามาทำก้นหอยซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันไม่เป็นที่นิยมนะ เพราะว่ามันช้ากว่าจะได้ตาหนึ่งตา เพราะงั้น ไอ้จากก้นหอยเนี่ย หรือเกี่ยวก้อยหนึ่งรอบเนี่ย เรามาทำเป็นสองรอบเลยได้ไหม ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยผมขอผ่านเลยนะครับ ไอ้ตัว ก้นหอยหรือเกี่ยวก้อยหนึ่งรอบเนี่ย ผ่านเลย เพราะมันไม่เหมาะสำหรับสาน ระยะยาวนะครับ เพราะมันช้าด้วยนะครับ เสียเวลา เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มที่ก้นหอย สองชั้นหรือเกี่ยวก้อยสอง สองรอบเนี่ยนะครับ เราจะมาเริ่มตรงนี้แล้วก็สานต่อกันไปเลย ทีนี้จะทำยังไงนะ เนี่ยนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยล็อกไว้นะครับ แล้วพันเกลียว มาพันเงื่อนเป็นสองรอบนะครับ สอดอ้อม ข้างล่างนะครับ มาเกี่ยวเอาสายนะครับ แล้วดึง สอด มานะครับ ดึง ล็อก ได้ตำแหน่งแล้วก็ล็อกนะครับ ครั้งที่สองนะครับ นี่ อันนี้คือแขนะครับ เรามาเกี่ยวเอาแขได้เช่นกัน สอด ดึง นะครับ นี่คือเกี่ยวก้อยสองรอบนะครับ หรือก้นหอยสองรอบ เงื่อนตัวนี้ ถามว่าแน่นแค่ไหนนะครับ เท่าที่ลองใช้ดูนี่แน่นนะครับ ดึงนี่ไม่มีรูดเลยนะครับ ดึงนี่รูดยากมาก เนี่ยฮะ โดดๆแบบนี้ ดึงนี่ รูดยาก รูดยากครับ แต่ก็อย่าเพิ่งมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะถ้าดึงแรงๆเนี่ย ในขณะที่เราดึงเงื่อน ให้เกิดปมนี้ไม่แน่นพอเนี่ย ก็ยังมีโอกาสรูดได้ เพราะฉะนั้นปล่อยเข้าไปก่อนครับ ปล่อยเข้าไป อย่าเพิ่งไปดึงเขาแรงนะครับ พอขึ้นเพลาขึ้นใส่ลูกใส่อะไรเสร็จนะครับ เอาไปหว่านเนี่ย มันจะเริ่มรูดเข้าหากันเอง ทำให้มันแน่นขึ้นเอง อีก อีกครั้งหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะครับ จะแน่นขึ้นโดยไม่เลื่อนในอนาคตนะครับ เพราะงั้นก็สานให้ได้ขนาดตาที่สม่ำเสมอก่อนเบื้องต้น ใครไม่มั่นใจก็ไปถ่วงได้ นะแต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้ดูเนี่ย ก็รูดยาก รูดยากเช่นกันนะครับ รูดยากมาก รูดยาก อันนี้คือสองรอบนะครับ ก้นหอยสองรอบ เกี่ยวก้อยสองรอบ แล้วแต่จะเรียกนะ ทีนี้ผมจะมาทำสามรอบให้ดูนะครับ สามรอบนี่ จะเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวก้อยครับ เกี่ยวก้อย หนึ่ง สอง สาม หลุดนะฮะ อันนี้สามรอบนะครับ นี่สามรอบ เกี่ยวก้อยได้สามรอบ ล้อ ลอดข้างหลังนะครับ ได้ตาแล้วลูดนะครับ ส่วนสามรอบนี่จะทำได้ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ทำได้ช้ากว่าสองรอบนะครับ นี่คือข้อเสีย ข้อเสียของสามรอบนะครับ แต่พอเข้าปมเสร็จแล้วนะครับ จะมีความมั่นคงของปมนี่สูงมาก สูงมากถึงมากที่สุดนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ ว่าจะเลือกสองรอบหรือสามรอบ แต่ถ้าเป็นได้ ตาแหที่มีขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะสองรอบหรือสามรอบ ขนาดตาแหก็ไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกันหรือว่าเล็ก เล็กมากนะครับ หรือว่าเล็กมาก ก็แล้วแต่ถนัดครับว่าจะเลือกสองรอบหรือสามรอบ เดี๋ยวมาดูสามรอบอีกทีหนึ่งนะครับ นี่สามรอบนะครับ ลอดข้างหลังนะครับ มุดตานะครับ แล้วก็ลูดให้ได้ขนาด ให้ตาได้ตำแหน่งนะครับ ล็อกเชือกด้านบน แล้วก็ลูดนะครับ ปึ๊ด นะฮะ นี่คือสามรอบนะครับ ล็อกตาแหได้แน่นมากครับ แน่นมาก แต่ข้อเสียก็จะช้าหน่อย สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะ และปมที่ใหญ่กว่าสอง สองรอบนี้นิดนึงนะครับ ใหญ่กว่า ถ้าเป็นตาแหเล็ก สามเซน สี่เซนนี่ไม่เหมาะครับ ไม่เหมาะสม สองรอบก็ถือว่าใหญ่สำหรับแหตาเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นแหตาใหญ่นี่ก็ใช้ได้ นะฮะ นี่คือข้อดีของข้อเสียนะครับ ทั้งสองรอบและสามรอบนะครับ มาสามรอบอีกทีหนึ่งครับ ยิ่งหลายรอบยิ่งช้านะครับ แต่ก็จะได้มาในเรื่องของความแข็งแรงของเงื่อนของตาแหนะครับ ที่ไม่รูดง่ายๆนะครับ นี่จะรูดยากหน่อย นี่ฮะ สามรอบ ดึงได้แรงๆได้เลยนะครับ ไม่รูดง่ายๆครับ นี่ฮะ นี่สามรอบนะครับ นี่คือข้อเสียนะครับ บางทีก็แน่น บางทีก็ไม่แน่นนะครับ เห็นไหมฮะ มันรูดได้ไม่สุด เนื่องจากว่ามัน มันยาว ตาแหที่ยาว ไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผู้ชมผู้ฟังก็สามารถเลือกความถนัดได้เองนะครับ ผมว่าสองรอบก็เหมาะสมนะครับ สำหรับแหตาใหญ่ <coughs> สองรอบขึ้นไปก็เหมาะสม โอเค ส่วนตัวผมเลือกสองรอบก็พอนะครับ ไม่รูดง่ายๆครับ เจอปลาใหญ่ก็ไม่รูดง่ายๆ เนี่ย สองรอบ รูดจับตำแหน่งตาแห แล้วก็รูดล็อกได้ง่ายกว่าสามรอบ เยอะทีเดียว แล้วก็ประหยัดเวลาการสานได้เยอะมากนะฮะ ประหยัดเวลาได้เยอะมากครับ นี่ผมจัดตำแหน่งให้เฉยๆ ให้ให้ดูช้าๆนะครับ ว่าเวลาสานที่เหมาะสมมันควรประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่คือการจัดสายที่ดีนะครับ จะเรียงกันแบบนี้นะครับ แล้วก็สานไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะพอใจ เราไม่ต้องสานไปเยอะครับ การสานแหที่เหมาะสมก็ไม่ต้องยาวมากครับ เราจะได้ระยะตาแหระยะแถวแต่ละชั้นขึ้นไปนี่ที่เหมาะสมกันนะครับ อาจจะมีเอียงบ้างอะไรนิดหน่อยก็สานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะเข้าตำแหน่งของเขาเองนะครับนี้ผมจะเพิ่มความเร็วขึ้นมานะครับ โดยใช้เกี่ยวก้อยสองรอบนะครับ ผมเองก็มือใหม่นะครับ สานยังไม่เก่งเหมือนกันนะครับ ก็ใช้วิธีการเรียน ศึกษาด้วยตนเองนะครับ แต่จากการเรียน ศึกษาด้วยตนเองก็เลยนำมาถ่ายทอดต่อนะครับ ว่าประสบการณ์ของมือใหม่เนี่ย จะสานยังไงนะครับ สายเนี่ย ขี่กันบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะขนาดตาแหไม่ไม่ห่างกันมากนะครับ แต่ถ้าไขว้มาอย่างนี้เนี่ย อันนี้จะห่างมาก อันนี้ก็ ต้องแก้ไขพยายามให้มาชิดหรือว่าให้ อยู่ในในแนวนี้นะครับ แนวตรงลงมา ถ้าเอียงมากนี่ตาแหจะกว้างเกินไป สำหรับตานี้ เราไปสาน ถัดมาเนี่ย ตาถัดมาเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาเริ่มกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพยายามจัดตำแหน่งให้อยู่ในแนว แนวดิ่งเช่นกัน ดิ่งลงมาหาตัวเรานี่นะครับ ก็ เอียงมากนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกังวลมากนะครับ เพราะไม่งั้นเราก็จะช้านะครับ ในกรณีที่เราต้องการความเร็วนะครับ ก็ ปัดความกังวลตัวนั้นออกไปได้เลย พอสานชำนาญแล้วนะครับ ความเร็วที่เหมาะสมได้ สายจะเรียงกันอัตโนมัติเลยครับ
เพราะว่าเขาบอกรถไฟยุโรปต่อเวลาเป๊ะมากๆสมมติว่าคุณมาเก้าโมงสิบเอ็ดปุ๊บแตะปั๊บน้องผมทันทีไม่มีรีรอนะเราอะต้องมาถึงก่อนเวลามาถึงก็โอ้โหครับโอ้โหแต่โนโม เราไปฮสองป้าย
โอเคครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาแชร์กันในวันนี้นะฮะ ส่วนท่านใดมีคำถามติชม ผมยินดีรับฟัง ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับผมรถสตาร์ทนะฮะ